ให้ทุกคนเกาะไข่ตรงนี้ไงที่เราเห็นในโปสเตอร์ตรงนี้เองค่ะ มาแล้วเราไม่รู้ที่เรามัวไปเดินอยู่ตรงนู้นค่ะนี่ Akira หลีเป๊ะ Akira speedboat dot com พามาตรงนี้เรามัวแต่ไปเดินอยู่ตรงนู้นนะ นะฮะสตูลค่ะทุกคน ไปเดินตรงนู้นสวยตรงนู้นยังไม่ได้ไปวิ่งมาตรงนี้ว่านึกว่าจะขึ้นเรือ กลัวเขาจะลืมเราปรากฏว่าเรามาเห็นตรงนี้ว้ายฝรั่งถอดเสื้อทุกคนนี่ค่ะสวยงามมาก แล้วสวยมากเลยทุกคนดูสิว่า แล้วทุกคนดูสิ เกาะไข่ตรงนี้นี่เองเหรอฮะอ๋อตอนแรกเขาบอกว่าใครจะลงถ่ายรูปที่เกาะไข่บ้างเราก็ไม่รู้หรอกค่ะทุกคน ปรากฏว่าไงรู้ไหม ไปดูแต่ถ่ายตรงนู้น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 ปรากฏถ้าเกิดเมื่อกี้โชคยังดีนะเราเห็นตรงนี้มุมที่เราเห็นในโปสเตอร์สวยๆค่ะ ฝรั่งคนนี้ เขาจะว่ายไปตรงนี้นะทุกคน นะฮะถอดเสื้อใหญ่เลยทุกคน อืมอ้ายตายแล้วทุกคนดูสิ ไปเตรียมขึ้นเรือ Akira หลีเป๊ะได้แล้วนะครับ อุ้ยแบตก็จะหมดเมมก็จะเต็มทุกคน นี่ฮะเกาะไข่ทุกคน อ่านี่เราดูสิ เขาจะยืนขึ้นไหมเราอยากเห็นหุ่นฝรั่งว่ามันดีไหมสูงๆอย่างเงี้ยเราที่โชว์ไปโชว์รู้เลยว่าฝรั่งเนี่ยชอบมาโชว์หุ่นนะทุกคนผู้หญิงก็น่ารักนิสัยดีทุกคนนี่ฮะเกาะไข่ คือทะเล นี่ฮะ อ่าสวยงามมาก นี่ฮะ เกาะไข่ตรงนี้ไงสัญลักษณ์ของตะลุเตาที่เรามักจะเห็นถูกไหม ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ อืม ว่ายหาเมียว่ายหาเมีย อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม นั่นนะเกาะไข่นะฮะเกาะไข่นะฮะฟังดีๆนะฮะเกาะไข่ค่ะทีนี้เริ่มเกาะไข่แล้วค่ะทุกคนจ๋า อืมเกาะนางเริ่มเกาะไข่แล้วทุกคนจ๋าสวยมากทุกคน นะ สวยมาก นี่ค่ะถ่ายใหญ่เลยทุกคน สวยนะ นี่มองไม่เห็นเลยสะท้อนแสงนะฮะทุกคน แต่อยากจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูไปเขาขึ้นเรือกันนะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะ Akira speedboat dot com